ณ บัดนี้ ถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาบริกรรมคำว่าพุทโธในใจ รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน จิตใจของผู้ใดมีความเศร้าหมองขุ่นมัวด้วยอารมณ์ใดๆก็ตาม เวลามาถึงปัจจุบันธรรม ธรรมที่เป็นปัจจุบันในขณะที่เราฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ ก็จงทำใจของตนให้ผ่องใสสะอาด คำว่าใจสะอาด ใจดีใจงามใจไม่มีความโกรธความโลภความหลง ใจไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรกับใคร เป็นจิตใจที่เรียกว่าให้อภัยแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา การนึกน้อมเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์พุทโธในดวงใจนี้ เป็นสิ่งสำคัญ คือว่าพระพุทธศาสนาจะมีมาได้ก็มาจากพุทธพุทโธพระพุทธเจ้านั่นเอง เราเอาคุณพระพุทธเจ้ามานำลึกอยู่ในใจของเรา เมื่อเราเอาคุณพระพุทธเจ้ามาภาวนาอยู่ว่าพระพุทธเจ้านั้น ท่านประกอบกระทำอะไร ท่านจึงได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็บำเพ็ญทานการกุศล ไม่ว่าจะพบใดชาติใดท่านก็ทำบุญให้ทานตลอดมา ท่านก็รักษาศีลห้าศีลแปด เกิดมาพบใดชาติใดท่านก็เพียรพยายามอย่างนั้นเรื่อยมา เมื่อท่านมีความ ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาอยู่ไม่ขาด จิตใจของท่านก็เป็นจิตใจที่เรียกว่าองอาจกล้าหาญ เป็นผู้มีความสามารถ ในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา ท่านไม่ได้มุ่งเอาหน้าเอาตากับบุคคลผู้ใดท่านมุ่งต่อการปฏิบัติ เพื่อละความโกรธให้มันหมดไปเพื่อละความโลภให้หมดไปเพื่อละความหลงให้หมดไปสิ้นไป เมื่อเป็นเช่นนี้เราลำลึกถึงพระพุทธองค์เราก็เดินตามรอยพระบาท คือพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทาน พระพุทธเจ้ารักษาศีลห้าศีลแปดขึ้นไป พระพุทธเจ้าเจริญภาวนาไม่ประมาทมัวเมา เราก็เดินตามรอยพระบาท พระพุทธเจ้านั้น เราก็มาเห็นเวลาท่าน หมดกิเลสแล้ว ตอนเมื่อท่านยังเป็นผู้บำเพ็ญบารมีอยู่ก็มีทุกอย่างทุกประการ เรียกว่าบำเพ็ญบารมี10ประการ10ประการ10ข้อนั่นแหละแต่ละข้อมี3ขนาด จึงเป็นบารมี30ทัศ30เป็น30เมื่อเต็มบริบูรณ์แล้วพระองค์ท่านก็ได้มาตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณให้ปรากฏการในโลก เมื่อพระพุทธองค์ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอประการใดไม่เลิกล้มความเพียร เราผู้เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ก็ไม่ให้จิตใจมันท้อแท้อ่อนแอ และไม่ให้จิตใจล้มเรียกว่าให้ใจมันลุกขึ้น ลุกขึ้นภาวนา จนกระทั่งจิตใจนั้น มีแต่ความ เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสสงบระงับ ไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหน ก็ตั้งใจบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาอยู่ตลอดชาติ ผลที่สุดบุญบารมีที่บำเพ็ญอยู่รักษามาอยู่โดยลำดับลำดับ ก็แก่กล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับ ไม่มีการตกต่ำหรือถอยหลัง มีแต่ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าวันคืนเดือนปีอะไรก็ตาม ท่านก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล นอกจากพระองค์ท่านจะบำเพ็ญ จิตใจของพระองค์ให้เข้าถึงความวิมุตติหลุดพ้นแล้ว ก็ยัง ตักเตือนตรัสพระธรรมเทศนา สอนมนุษย์และเทวดา ไม่มีความท้อถอย แนะนำตักเตือนบอกเล่าสั่งสอนที่ไหนผิดก็ให้แก้ไขที่ไหนถูกก็ให้เจริญให้มากขึ้น เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความเมตตาสูง มุ่งหวังให้แก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ให้ถอยหลังเข้าคลอง การถอยหลังเข้าคลองนี้คนเรามันมีเยอะแยะมากมายแล้ว ทำอะไรเมื่อยังไม่ ได้สำเร็จ พระองค์ก็ไม่ท้อถอย แม้จะเป็นภาวนาอานาปาลมหายใจพระองค์ก็เอาจนได้ จิตใจสงบระงับ เพราะว่าการปฏิบัติบูชาเท่านั้น เป็นทางที่จะหลุดพ้นออกไปได้จากโลกจากวัฏสงสารอันนี้ ถ้าจิตใจนี่แหละ มีแต่การฟุ้งซ่านรำคาญ ลุ่ไหลไปอยู่ใต้อำนาจกิเลสแล้ว ก็ยากที่ จะฟื้นฟูขึ้นมาได้เพราะว่าจิตมันเคยจมอยู่ในโลกนี้มามากมายแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าของเราได้มาตรัสรู้ในโลก ท่านก็รู้เข้าใจทีเดียวว่าการเวียนว่ายตายเกิดของจิตตวิญญาณ แต่ละบุคคลบุคคลนั้นเรียกว่านับไม่ถ้วนแล้ว เกิดมาพบใดชาติใดก็มาเกิดในรูปคาบมนุษย์นี่แหละ เพื่อจะได้บำเพ็ญบารมี ในจิตใจของตนให้แกล้วกล้าสามารถขึ้นไปโดยลำดับลำดับ การปฏิบัติบูชาจึงเป็นข้อวัดปฏิบัติอันสำคัญยิ่งในทางพุทธศาสนา คือว่าอุบายใดที่จะยังจิตใจให้สงบตั้งมั่นก็ให้เอาอุบายนั่นแหละมาตักมาเตือนมาภาวนา เพราะอุบายภาวนานั้นไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาใดก็ตาม มันขึ้นอยู่กับความกำหนดรู้แจ้งรู้จริงภายในจิตใจของคนเรานั่นเอง อย่าได้ทอดทุระอย่าได้ปล่อยคือว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งผ่านพ้นไป ให้เราตั้งจิตเจตนาว่าเราจะระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ พระพุทธองค์ท่านจึงตักเตือนว่าอันการภาวนานั้น ไม่ว่าจะภาวนาข้อใดทำอันใดก็ตาม ให้ตั้งใจภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก โดยเฉพาะแล้วมรณะกรรมฐานคือความตายนี้ จะต้องเข้ามาถึงทุกคนไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นสมมุติอย่างไร มรณะภัยคือความตายนี่มันไล่ติดตามคนเราอยู่ทุกวันเวลา ไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้านั้นไม่มีความประมาท ตั้งใจทำคุณงามความดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตลอดกาล แม้เหตุการณ์ต่างๆจะทำให้พระองค์เหมือนกับจะเดือดร้อนวุ่นวายก็ตามแต่ว่าน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้น เป็นจิตใจสูงส่ง เรียกว่าหมดกิเลส ไม่โกรธให้ใคร คนที่หมดกิเลสไม่มีการโกรธให้คนโน้นคนนี้ปรับปรุงตัวเองให้ สงบระงับอยู่เสมอ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปจะมาทางไหนก็ตั้งใจรวมใจ ให้มีสมาธิภาวนาไปทุกขณะทุกเวลา ผลที่สุดเมื่อจิตใจตั้งมั่นได้ทุกคนก็จะมองเห็น ว่าศีลธรรมกรรมฐานนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ใกล้ในตัวเราทุกคนนี่เอง ภายในหนังหุ้มเป็นที่สุดรอบเข้าไป เป็นสถานที่ ภาวนา เป็นสถานที่ปรารภความเพียร ความเพียรความหมั่นความขยันนั้นไม่ใช่เพียงคำพูดคำพูดนี้เป็นการแสดงออก ความเพียรนั้นท่านว่าต้องมีอยู่ทุกเวลา เมื่อความเพียรความหมั่นความขยันภาวนาไม่ท้อถอย ทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งขัดสมาธิเพชร บริกรรมภาวนาทำใจให้สงบระงับ ไม่ปล่อยปละละเลย เมื่อจิตใจไม่มีปล่อยปละละเลยนั่งที่ไหนนอนที่ไหนยืนเดินไปมาที่ใด ก็มีสติ ความระลึกอยู่ในใจ เรานึกพุทโธสติก็ควบคุมอีกว่าจิตใจนั้นเป็นผู้รู้อยู่ที่ไหนก็รู้ที่นั่น อะไรมากระทบตากระเทือนใจก็ตามรู้ตามเห็นอยู่ในตัวในใจนั่นเอง การภาวนาในทางพุทธศาสนานี้เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลบุคคลไป ใครตั้งใจดีก็ได้รับความสงบสุขเยือกเย็นในใจของตนเป็นคนดีไป ถ้าใจไม่สงบระงับปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมจิตใจ จิตใจก็มีแต่จะตกต่ำเรื่อยไป ขึ้นสูงไม่ค่อยจะได้ เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาอยู่อย่างนี้ ต้องมีสติเต็มที่ ท่านว่าเป็นมหาสติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม วันไหนคืนไหนเวลาใดก็ตามให้ถือว่าเป็นเวลาปฏิบัติธรรมะได้ทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตมันเกิดประมาทขึ้นมาไม่มองเห็น <coughs> ซึ่งภัยอันตราย คือความตายนั้นท่านก็ให้นึกให้เจริญเตือนใจ ว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี้ มีความตายเป็นผลที่สุด เมื่อความตายมาถึงเข้าแล้ว สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวของเราเป็นร่างกายสังขารอันนี้ก็ว่าเป็นของเรา ความจริงโลกธรรมนามธรรมเขาไม่ได้ บอกว่าเขาเป็นของบุคคลผู้ใด ความจริงธาตุดินน้ำไฟลมมันก็เหมือนเหมือนกันหมดมันต่อเนื่องกันมา ตัวเรามาจากไหนก็มาจากบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า แล้วคนอื่นผู้อื่นมันก็ต่อคืนไปข้างหลังอย่างนี้ตลอดกาล เพื่อให้จิตใจนี่แหละมีความสงบสุขเยือกเย็นไม่วุ่นวายภายนอก ใจจะได้เกิดความสุขความสบาย ด้วยอำนาจภาวนา เมื่อภาวนาเข้าไปจริงๆจนสงบตั้งมั่นได้แล้ว ก็เป็นต้นทางทุกๆคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ในจิตในใจอยู่ทุกขณะทุกเวลา วันเวลาไม่ได้มาช่วยเราท่านทั้งหลาย แต่ว่าจิตใจของเราเองนั่นแหละช่วยตัวเราเอง วันไหนคืนไหนมันเกียจค้านท้อถอยก็ให้ ตั้งใจขึ้นมาใหม่ ถ้าเรานั่งมันง่วงก็ยืนภาวนาก็ได้ ถ้ายืนภาวนามันยังง่วงเหงาหานอนอยู่ก็เดินจงกรม กำหนดทางสั้นยาว เดินกลับไปกลับมาบริกรรมพุทโธในใจ จนจิตใจสงบระงับได้ทุกวันทุกคืน ไม่ให้ขาดระยะ อันนั้นจึงชื่อว่าเป็นคนตั้งใจเอาใจใส่ในข้อวัดปฏิบัติที่ตนประกอบอยู่กระทำอยู่ เราก็ต้องตั้งใจต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราคิดดู รู้ได้เข้าใจในใจของเราอย่างใด ก็มีสติประจำใจอยู่ มีสมาธิประจำใจอยู่ มีปัญญาวิชาความรู้ประจำใจนี้อยู่ เรียกว่าอยู่ในใจ นั่งก็อยู่ในใจ นอนก็อยู่ในใจ ยืนก็มีอยู่ในใจ เดินไปมาที่ไหนก็มีอยู่ในใจของตัวเอง ไม่ใช่ใจผู้อื่น ใจผู้อื่นคนอื่นเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่ของเรา ใจของเรามีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ จิตใจอยู่ภายในนี้ เราต้องโอปนยิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามา มาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอยู่ในจิตใจนี้ตลอดเวลา นั่งนอนยืนเดินไปมาที่ไหนก็ กำหนดให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก จนใจเย็นใจสบายใจเป็นผู้มีความสุขไม่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรใคร ตั้งใจอยู่ภายในจิตใจอันนี้ เมื่อว่าตั้งจิตใจดวงนี้ได้แล้ว ใจจะแจ้งใสสว่างภายใน ใจแจ้งใจสะอาดรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักคุณรู้จักโทษ ไม่เหมือนกับว่าใจไม่สงบใจไม่สงบมีแต่เรื่องวุ่นวาย ถ้าสงบแล้วก็มีแต่เย็นสบายเป็นสุขอยู่ในหัวใจ แม้จะไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตนก็ตามจิตใจที่สงบระงับนี้แหละ เป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งที่เราทุกคนทุกดวงใจ จะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นอย่าเข้าใจว่า คนอื่นทำแล้วภาวนาแล้ว แต่เราไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่ได้ อะไรทั้งหมดต้องนับหนึ่งไปจากเรา สองไปกับบุคคลผู้อื่น บุคคลผู้อื่นนั้นจะทำไม่ทำไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ตัวเราทุกคนอย่าได้ประมาทนั่งโดยความไม่ประมาทคือนั่งภาวนาสวดมนต์ไป ยืนไม่ให้ประมาทยืนก็ภาวนาในยืนนั่นแหละ เมื่อใจมีความสงบตั้งมั่นไม่หันเหไปกับอารมณ์ใดๆสถานที่ภายนอกอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ตามย่อมมี อุบายธรรมต่างๆนำเข้าไปสอนใจนั่น เนี่ยว่าพุทโธในใจธัมโมสังโฆอยู่ในใจ อยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายในเป็นความสุขเป็นความเย็นเป็นความไม่เล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหา ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆนี้ไม่ว่าจะเป็นอุบายขั้นใดภูมิใดเมื่อจับ จุดใจของเราได้ ก็ให้เอาอุบายนั่นแหละมาสั่งสอนแนะนำพร่ำสอนให้อยู่ให้สงบได้ในหัวใจ ให้พากันภาวนาอยู่ในใจอย่าอยู่นอกใจ สังวรระวัง ในคำในหลักในสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอด เมื่อสติไม่ขาดสมาธิก็ต่อเนื่อง เมื่อสมาธิต่อเนื่องปัญญาก็เกิด ปัญญาเกิดขึ้น จะกำหนดพิจารณาอะไรอะไรได้ทุกท่วนหน้า แต่ต้องอาศัยความตั้งอกตั้งใจของเราทุกคน จงบังเกิดมีในใจของตนได้เรียกว่าพุทธพุทโธจริงๆมันอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในร้อน ใจที่สงบระงับย่อมเป็นจิตใจอันเยือกเย็นสบายเรียกว่าพุทโธพุทโธอยู่ในดวงใจ อยู่จนสงบระงับเป็นองค์พุทโธจริงมีอยู่ภายใน ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้อย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ เมื่อใครประกอบกระทำบุญกุศลก็ย่อมตามรักษาเห็นผลขึ้นมาในภพนี้ชาตินี้ คือว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นนั่น ไม่เสื่อมลงไป คือว่าเจริญก้าวหน้าไปโดยลำดับลำดับ ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไป ปฏิบัติ ก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังภาลัง